สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะมาสอนวิธีในการดูจันลอยวัดบางขุนพรหมปี 2509 นะครับนะใบหูขวาครับปลายจะต้องเฉียงแตกออกไปด้านนอกจะเฉียงออกขวามือมากกว่าด้านซ้ายใบหน้าครับจะอูนนูมอยู่ตรงกลางตรงกลางจะนูนสูงสุดนะครับจะค่อยๆ slope สูงขึ้นมาแล้วตรงเกศครับจะเป็นเกศบัวตูมจะเป็นเหมือนลูกตุ้มเหมือนดอกบัวนะครับนะขอบด้านซ้ายจะตั้งเป็นแผ่นสันสูงมากแล้วตรงนี้ครับจะค่อย slope ค่อยวางเป็นฉากเป็นแผ่นสวยงามครับนะครับเข่าตรงนี้ครับขอบก็จะเล็กแทบจะชิดกับเข่าซ้ายมือเนื้อนะครับออกปริๆอย่างนี้นะครับจะเป็นผ้าที่ดูง่ายเข่าขวามือครับวิ่งเข้าไปหาแขนเป็นร่องเป็นร่องเส้นเลยครับเห็นไหมครับด้านหลังมาครับอูมๆนะครับบางองค์ก็จะปรากฏเป็นลักษณะเหมือนรอยลายนิ้วมือครับเห็นไหมครับบางองค์ก็จะเป็นเนื้อเรียบเม็ดมวลสารครับ จะมีพวกเม็ดดำๆนะครับเห็นไหมเม็ดกลมๆดำๆตามในเนื้อพระ นะครับนะขอบตัดครับเป็นขอบเรียบๆนะครับมีขอบซุยๆเห็นไหมครับซุยๆสักๆหน่อยนะครับเป็นเนื้อนะครับเห็นไหมนะครับใครมีสวยๆก็ยินดีรับเช่านะครับหลายๆพัน